สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้วตอนนี้อยู่ที่สนามบินแฟรงเฟิร์ตค่ะ ดูนี่นะคะว่ามีจำนวนผู้คนที่ยังไม่ถึงเวลาเช็คอินมายืนรอกันล่วงหน้ายาวเหยียดกันขนาดนี้เลยค่ะ นี่ของ Waruta ก็ต้องรอกันค่ะ สภาพสนามบินแฟรงเฟิร์ตตอนนี้นะคะ ผู้คนก็คึกคักหลังจากที่ผ่านประท้วงมา ก็ทุกอย่างก็กำลังเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ สายการบินไทยยาวเหยียดสุดๆสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในข้างในกันแล้วนะคะ สภาพสนามบินแฟรงเฟิร์ตตอนนี้ก็มีผู้คนก็ถือว่าคึกคักแล้วก็ไม่เงียบเหงาก็พลุกพล่านกันอยู่ทีเดียวเลยค่ะ ที่สนามบินเราก็สามารถที่จะมีน้ำดื่มให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุดเซ็นเซอร์ใครอยากจะดื่มแบบนี้ใครมาขวด มีขวดก็เอามาเติมแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้คือน้ำฟรีนะคะถ้าเราอยากจะซื้อน้ำแพงมาก เดี๋ยวเข้าไปดูราคากันแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าน้ำเขาขวดราคาสักเท่าไหร่ นี้ค่ะ 3.55 ยูโรน้ำขวดแค่นี้นะคะ อันนี้น้ำเอเลี่ยนนี่คือ 5 ยูโรหูยเบียร์ 5.90 ยูโรแพงมากๆเลยค่ะ น้ำชาตัวนี้ 4 ยูโร โอ้โห ตัวนี้ 3.75 ยูโรแพงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ของ Waruta มีขวดก็ไปเติมน้ำมาอันนี้ของฟรีค่ะ สายการบินแอร์บัสที่เราจะขึ้นไฟล์นี้นะคะ นี่คือตรงสนามบินค่ะ เต็มเต็มหลังเข้าเครื่องแล้วค่ะ อาหารมื้อแรกบนเครื่องบินค่ะ ถึงประเทศไทยแล้วค่ะ มารอรับกระเป๋าค่ะ
ข้างบนก่อนแล้วก็ไปต่อข้างล่าง เพราะว่าสามย่านน่ะ
ต่อหมอต่อหมอชิดเนี่ย
มึง